นอกจากมาขอนแก่นแล้วก็ไปหนองคายครับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ตลาดแคมของหรือว่าถนนคนเดินริมโขงหนองคายคึกคักนักท่องเที่ยวก็ออกมาซื้อสินค้าหลายคนกันเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับบรรยากาศการท่องเที่ยวย่ำค่ำคืนนะครับอันนี้ท่านในคำบันไดไก่สิคำแล้ว
ค่ะ
ที่ตลาดแคมของนะครับหรือว่าแคมโขงถนนคนเดินริมโขงอยู่หนองคายพี่น้องครับมีนักท่องเที่ยวนะครับออกมาซื้อสินค้าพักผ่อนทานอาหารนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงที่หนองคายคึกคักเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนี้ยังได้ไปถ่ายรูปนะครับอยู่บน Giant Tree River Walk นะครับ
ว้าว อา
ต้นไม้ยักษ์ นะครับริมแม่น้ำโขงจุดเช็คอินของหนองคายนะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวกลับไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับเนาะกะหลายคนนะครับมีนักท่องเที่ยวว่าสิเป็นชาวไทยหรือว่าชาวสปป.ลาวและก็ชาวต่างชาตินะครับก็ไปที่ถนนนี้เยอะมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับตลาดแคมของหรือว่าถนนคนเดินริมโขงเนี่ย
อืม
ก็จะเริ่มจากบริเวณริมเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับจากท่าเรือหายโศกจนถึงท่าเรือท่าเสด็จนะขออภัยจนถึงตลาดท่าเสด็จนะครับที่ปกติจะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งลานหลายกว่า300ล้านระยะทางประมาณ700
ค่ะ
เมตรนะครับ
อืม